สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุภูทุกคนครับผม ผู้พ่อกระดูกนครซำ อีสาน channel ครับ ครับผมมื้อนี้ก็พาพี่พาน้องมาหาเลาะปลาครับผม หาเลาะยิงปลา บ่ได้มาก็2 อาทิตย์3 อาทิตย์แล้วพี่น้อง ผมด้วยภารกิจหลายๆอย่างครับผม เอามื้อนี้ก็ถือโอกาสว่างครับผมก็บ่นว่างเลิกงานเนาะ ก่อนค่ำครับผม พาพี่พาน้องมาหาแนวกินแลงครับ ว่ามื้อนี้สิหมานบ่พี่น้อง <laughs> ไปเบิ่งนำกันครับผม ยังไงก็ฝาก พ่อแม่พี่น้องที่มาเบิ่งคลิปใหม่นะครับเนาะฝากกดติดตามช่องกันนี้ด้วยครับผม ไปพี่น้อง ลุยไปเบิ่งพร้อมๆกันครับผม ว่าสิมีแต้มบ่ครับมื้อนี้ เหลือเวลาบ่หลาย เดี๋ยวค่ำก่อนครับผม ไปเลยครับผม ช่อนน้อยครับพี่น้อง ช่อนน้อยครับช่อนน้อย โดนครับโดนโดนโดน ขออนุญาตเก็บปลานะครับผม ครับผมพี่น้อง ใส่ปนใส่ปนครับใส่ปนครับผมแต้มแรกแหกมาแล้วพี่น้อง ตัวน้อยกับตัวยิ่งครับผม ตามไปนำกันครับผม พี่น้องเอ้ยยิงบ่ทันครับผม จอดรถบ่ทัน เบิ่งกันไหมครับผม เอาอีกแล้วพี่น้อง บ่ทันอีกแล้ว โดนบ่ครับโดนบ่พี่น้อง สายคือเงียบ ครับขออนุญาตเบิ่งจะเข้านะผม พลาดครับพี่น้อง เฮ้ยไปครับผมเบิ่งกันไหมครับผม ว่าถือกิโลพี่น้องโอ้ยยิงไกลๆนี่ก็เลย บ่ถือพี่น้องโอ้ยใส่สวยๆครับผม โดนนะพี่น้องโดนบ่ครับ บ่โดนอีกแล้วโอ้ยตาย <laughs> สวยสวยงามพี่น้องเอ้ย โดนบ่พี่น้อง น้ำกระจาย เงียบกิ๊บ เอาเบิ่งกันครับ บัวครับ ครับผมเนาะ ตัวสองครับผม ติดตามกันครับผม บ่ทันพี่น้อง ปลายังไงพี่น้อง โดนบ่ครับ บ่ไปต่อ บ่ไปต่อ เริ่มลอยครับ เริ่มลอยพี่น้องครับ หงายครับ หงาย เห็นบ่ครับ อู้ เห็นบ่ครับ ฟูแล้ว โดนครับผม เก็บปลาครับผม ครับพี่น้อง ปลากระสูบครับ ขอหน่อยครับพี่น้อง เสดือดดงเลยครับ ขออนุญาตเก็บปลานะครับผม ครับพี่น้อง ใส่ป่นอีกแล้วครับผม เอาติดตามกันไปเรื่อยๆครับผม พี่น้อง ถืกบ่พี่น้อง อู้ย เศร้ายัง เห็นแต่ปลานี้ครับผม สายไม่วิ่ง เงียบครับผม ป๊าดพี่น้อง อย่าว่าบ่ถืกครับเว้ย เด้งใส่หลังคักๆเลยครับผม ขอเบิ่งก่อนครับผม บ่ถืกอีหลีครับผม เอาติดตามกันไปเรื่อยๆครับผม เฮ้ย ขี้ได้เลยพี่น้อง บ่ได้ก็คือบ่ถืกเลยครับ <laughs> ค่ำก็ค่ำ ครับผมพี่น้อง ค่ำแล้วครับผม เลิกงานมา <laughs> มีเวลาบ่หลายครับผม ครับผมก็นี่แหละครับผม สี่แต้ม สี่แต้มก็มีปลาค่อครับผม แล้วก็ปลากระสูบครับผม กับปลาค่อน้อยสองตัวนี้ โอ้ มีเวลาหาบ่หลายครับผม เลิกงานมาก็แป๊บเดียวครับ ก็พลาดก็หลายครับพี่น้อง บ่ได้ยิงมาก็ 2 อาทิตย์ 3 อาทิตย์เนาะ <laughs> ฝีมือก็ตกไปหลายครับผม เอาครับผม ก็ขอบคุณทุกการติดตามครับผม ขอบคุณทุกไลค์แชร์ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ครับผม ที่เป็นกำลังแรงแฮงใจครับ ให้กับลูกนครซำนะครับผม ขอฝากพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งคลิปใหม่นะ ฝากกดติดตามนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ครับผม กดกระดิ่งเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่นะครับ สำหรับมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับผม ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ